สนับสนุนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการ สุขภาพให้ยิ่งดีขึ้นทุกวัน โรงพยาบาลมีมาตรฐาน เกิดจากการร่วมพัฒนา เพื่อความปลอดภัยของทุกคน สนับสนุนเพื่อพัฒนา ส่งเสริมให้ดีขึ้นไป ประชาชนไว้วางใจในทุกด้าน ระบบงานดีมีมาตรฐานคือความต้องการของเราทุกคน
การสอบสวนและการควบคุมการแพร่ระบาดของการติดเชื้อในหอผู้ป่วยกึ่งวิกฤตศัลยกรรมของโรงพยาบาลน่านมีเป้าหมายอย่างไรทำไมถึงเลือกทำคุณภาพเรื่องนี้และจะมีกระบวนการขั้นตอนและผลลัพธ์ที่ได้รับอย่างไรตามมิ้นมาเลยค่ะ
ให้ดีมีมาตรฐานเพื่อคนไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุน
ค่ะอาจารย์ค่ะมิ้นอยากทราบเป้าหมายของผลงานชิ้นนี้ค่ะ
ค่ะก็การที่เราต้องทำงานผลงานชิ้นนี้นะคะเนื่องจากว่าในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย ทางห้องแลบเนี่ยได้รายงานว่าที่หอผู้ป่วยศัลยกรรมกึ่งวิกฤตเนี่ยมี ผลการเพาะเชื้อของผู้ป่วยแผลผ่าตัดเนี่ยพบว่ามีการติดเชื้อ ดื้อยา ดื้อยาพิเศษนะคะคือเป็นยากลุ่ม carbapenem นะคะเชื้อตัวนี้ก็คือ Klebsiella pneumoniae นะคะซึ่งการที่
อ๋อค่ะ
ติดเชื้อดื้อยาตัวนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกิดการแพร่ระบาดในโรงพยาบาลเนี่ยมันจะเกิดความรุนแรงแล้วก็มีผลกระทบต่อทั้งโรงพยาบาลต่อโรงผู้ป่วยมากอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือผู้ป่วยที่ทำศัลยกรรมเหรอคะ
พอดีว่าเคสเนี่ย เกิดที่หอผู้ป่วยศัลยกรรมกึ่งวิกฤตนะคะแต่ว่าเชื้อตัวนี้ก็สามารถเกิดได้กับทุกผู้ป่วยทุกรายในโรงพยาบาลค่ะ
ทุกผู้ป่วย อ๋อค่ะแล้วขั้นตอนวิธีการในการรักษาเป็นยังไงคะอาจารย์
สำหรับขั้นตอนนะคะคือผลงานทางนี้เนี่ยเราเป็นการสอบสวนการระบาดใช่ไหมคะก็ขั้นแรกของเราเนี่ยเราก็เป็นยืนยันการระบาดนะคะซึ่งการยืนยันการระบาดเนี่ยก็คือว่า เคสผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเป็นเคสแรกของหอผู้ป่วยศัลยกรรมกึ่งวิกฤตนะคะแต่เราก็พบว่าเป็นเคสรายที่3ในโรงพยาบาลซึ่งเป็นเชื้อดื้อยากลุ่มพิเศษซึ่งมีความรุนแรงฉะนั้นเราก็จะถือว่าเป็นการระบาดจริงอย่างเงี้ยค่ะจากนั้นเราก็ได้ตรวจยืนยันเพื่อว่าเป็นการติดเชื้อดื้อยาจริงหรือเปล่านะคะโดยที่เนื่องจากว่าโรงพยาบาลน่านเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กเราก็ได้ทำการ confirm การตรวจวินิจฉัยผลแลบเนี่ยไปยังคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยค่ะก็พบว่าเป็นการติดเชื้อดื้อยาชนิดพิเศษจริงๆด้วยนะคะจากนั้นเราก็ทำการค้นหาเคส contact เคส contact ก็หมายถึงว่าเคสผู้ป่วยที่ admit อยู่ในช่วงที่ผู้ป่วยรายนี้อยู่นะคะซึ่งมีทั้งหมด15รายก็พบว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีก1รายค่ะ
อ๋อ ก็คือติดเชื้อ
ค่ะมีการติดเป็นการติดเชื้อตัวนี้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะค่ะซึ่งพอ
อ๋อ ค่ะ
เราก็จะทำทั้งหมด เมื่อเรายืนยันได้วินิจฉัยได้ว่าเป็นการติดเชื้อดื้อยาพิเศษยากลุ่มคาร์บาพีแนมจริงแล้วเนี่ย
จริงค่ะ
เราก็ได้ดำเนินการควบคุมนะคะ ค่ะซึ่งในขั้นแรกเนี่ย เราได้ใช้มาตรการ Bundle of MDR ก็คือการรวบรวมขมวดเอามาตรการต่างๆเข้าด้วยกันนะคะซึ่งเราใช้คำว่า
ค่ะ
Chippy
ค่ะ
เพื่อที่จะให้บุคลากรของเราสามารถจำได้ง่ายปฏิบัติได้ง่ายนะคะซึ่ง อย่างแรกเลยก็คือเราได้ประชุมทีม IC นะคะแล้วก็ทีม
ค่ะ
PCT ศัลยกรรมนะคะเพื่อที่จะได้รับรู้ปัญหาการติดเชื้อดื้อยาพิเศษกลุ่มนี้นะคะเพื่อที่เราจะได้ปรับรูปแบบการรับผู้ป่วยนะคะ
อืมค่ะ
ก็ จากนั้นเราก็ดำเนินการควบคุมการระบาดนะคะก็เหมือนที่บอกไว้ก็คือเราใช้เน้นมาตรการ Bundle of MDR คือใช้ Chippy เนาะ Chippy ก็คือตัวแรกเลยก็คือตัว C นะคะ Communication เป็นการสื่อสารเพื่อที่ให้บุคลากรทุกคนใน สถานที่ทำงานรวมถึง หน่วยงานต่างๆด้วยแล้วก็ผู้ป่วยญาติผู้ป่วยได้ทราบนะคะก็คือมีการติดป้าย ว่าเป็นการติดเชื้อดื้อยาชนิดพิเศษอย่างเงี้ยค่ะแจ้งให้หน่วยงานต่างๆทราบอย่างเช่นว่าแผนกเอ็กซเรย์หรือว่าศูนย์เปลอย่างเงี้ยค่ะ
บ่อ อ๋อค่ะ ค่ะ
ต่อไป S ตัวต่อไปก็คือ Hand Hygiene ก็คือการล้างมือเน้นการล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังให้การพยาบาลซึ่ง
อืม
ในช่วงนั้นเนี่ยเราจะขอเน้นว่า หลังให้การพยาบาลผู้ป่วยทุกครั้งเนี่ยขอให้ใช้ 10% Chlorhexidine ค่ะเพื่อจะสามารถทำลายเชื้อในมือได้นะคะค่ะต่อไปก็คือเป็นการตัว I isolate ก็คือมีการแยกผู้ป่วยนะคะแล้วก็ ตัว P PPE ก็คือมีการใช้อุปกรณ์ป้องกันร่างกายนะคะใช้ถุงมือใช้เสื้อกาวนะคะแล้วก็มี policy โดยเน้นที่ให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดค่ะแล้วก็
อื
E ที่สำคัญก็คือ
ม
education นะคะก็คือต้องให้ความรู้แก่บุคลากรและญาติด้วยค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าขั้นตอนในการรักษานะคะมีหลากหลายขั้นตอนมากเลยแล้วผลลัพธ์ที่ได้รับล่ะคะอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
ผลลัพธ์ที่ได้รับนะคะซึ่งเราก็พบว่าหลังจากที่เราทำมาตรการทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยเราได้ทำ Rectal Swab ก็คือการสุ่มส่งตรวจผู้ป่วยทั้งหมด case contact ทั้งหมด15 เคสเนี่ยเราก็พบว่าไม่มีผู้ป่วยติดเชื้อดื้อยาเพิ่มขึ้นในหอผู้ป่วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งเราจะเห็นว่าการที่เราจะสามารถป้องกันการแพร่กระจายเชื้อดื้อยาได้มีประสิทธิภาพเนี่ยเราจะต้องมีการเฝ้าระวังที่มีประสิทธิภาพก็คือการรายงานด้วยความเร็วจากห้องแลบนี้ค่ะแล้วก็มีการจัดการควบคุมการดื้อยาที่ มีความร่วมมือจากสหสาขาวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลเภสัชอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้การควบคุมการแพร่กระจายเชื้อนะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
อืม อืมค่ะอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะคะเชื้อดื้อยาควบคุมพิเศษเนี่ยต้องมีหลายขั้นตอนมากเลยที่เราต้องดูแลควบคุมอย่างเคร่งครัดนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่มาให้ความรู้มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
จะขอขับเคลื่อนคุณภาพอยู่เคียงข้างกัน สร้างสรรค์บันดาลวัฒนธรรมองค์กร